สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาส่องเลขเด็ดนะครับ เป็นเลขของที่คำชะโนดนะครับ ที่นางรำส่องเห็นเลขเด็ดในขันน้ำมนต์นะครับ หลังจากเสร็จพิธีรับทรัพย์โชคนะครับ ขณะที่คอหวยมองเลขสวย ต่างกับนางรำเตรียมนำไปลุ้นโชคงวดวันที่ 16/7/63 นะ นำมาจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ เลขเด็ดเสี่ยงโชคขันน้ำมนต์คำชะโนดนะครับ วันที่ 13 กรกฎาคม 2563 นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บริเวณที่เกาะคำชะโนด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อความศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่ศรีสุทโธนะครับ และแม่ย่าศรีปทุมมาตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนาที่ผ่านมา ด้วยแรงศรัทธาของนักท่องเที่ยวยังคงแน่น โดยมีทั้งจองเข้าไหว้ผ่านออนไลน์ และลงทะเบียนที่เกาะคำชะโนดอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ ลองมองดูนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง ส่วนตัวผมมองเห็นเป็นเลข 9 นะครับ และก็ 3 และก็ 2 นะครับ ขณะการทำขันน้ำมนต์แล้ว แต่เจ้าภาพต้องการเสี่ยงโชคเนื่องจากเผื่อเจอตัวเลขในขันน้ำมนต์นะครับ หลังจากที่โต๊ะบวงสรวงเปิดรับทรัพย์ โชคสำเร็จนะครับ ก็ต่อมาด้วยนางรำคำชะโนดและน้องปุณได้ถวาย พ่อปู่แม่ย่านางรำคำชะโนดถวายเสร็จแล้วก็มาส่องเลขที่ขันน้ำมนต์ ทุกคนส่องแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นน้ำตาเทียนเป็นเลข 732 ส่วนคนชอบตัวเลขบอกเห็นต่างจากนางรำเกาะคำชะโนดคือเห็น 73 กับ 76 สุดท้ายนี้ก็อยู่ที่โชคใครโชคมันนะครับ ส่วนตัวผมเห็นเป็นเลข 932 นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัว เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับ ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนผมเห็นเป็น 932 เนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็สุดแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีโชคมีชัย สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ก่อนไปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี